สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับวันนี้เรามาพบกันในเรื่องป่านี้มีคุณ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ หยิบภาษาพาทีขึ้นมาแล้วเรามาพากันอ่านกันค่ะ กระแสพระราชดำรัส ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอนข้าพเจ้าว่า ป่าชายเลนนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เพราะพวกเราเองก็รับประทานปลา แล้วก็ทานปู ทานกุ้งกันเยอะแยะ เพราะฉะนั้น ป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้เพื่อรักษาพันธุ์ปลา พันธุ์กุ้ง ปู ให้มีมากเหมือนแต่เก่าก่อน ขณะนี้ป่าชายเลนถูกทำลายมากมายก่ายกอง เราน่าจะสอนลูกหลานเราให้รู้คุณค่าของป่าชายเลน ที่มีประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนในแผ่นดินนี้ด้วย ที่ช่วยเก็บรักษาอาหาร เช่น พันธุ์ปลาต่างๆ เด็กๆหลายคนยืนอ่านข้อความและดูผลการประกวดคัดลายมือที่อยู่บนป้ายประกาศ ครูอารีเอ่ยชมฟ้าใสว่า เธอคัดลายมือได้สวย สะอาด และถูกต้องดีมาก ชโย ฟ้าใสประกวดได้ที่หนึ่ง ปองใจกล่าวยินดี กับเพื่อนรัก เพื่อนๆอีกหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับฟ้าใสด้วย ขอบใจเพื่อนๆมากนะที่ให้กำลังใจ ฟ้าใสกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม วันนี้ครูอารีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน เช่น ทำไมจึงชื่อว่าป่าชายเลน ป่าชายเลนแตกต่างกับป่าไม้อื่นๆอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมเราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครูอารีสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลนเพื่อศึกษาธรรมชาติของสัตว์น้ำ และต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน เด็กๆต่างไปหาความรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ทำให้เพื่อนๆรู้จักต้นกงกาง แสม ลำพู ทั้งยังได้รู้เรื่องหิ่งห้อย ปูแสม ปลาตีน งูทะเล หอยแมลงภู่ และอื่นๆ พรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กๆจะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอารี ปองใจตื่นเต้นและดีใจมาก คืนนั้นเธอนอนหลับและฝันไปว่า มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ชอบมาที่บึงใหญ่ในป่า เพื่อจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหาร เพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมกัน จะได้จับกินได้ง่ายๆ สัตว์ประหลาดจึงร้องป่าวประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ขอให้นำลูกๆมาประกวดร้องเพลง เราจะมีรางวัลให้ แม่นกอยู่บนต้นไม้ได้ยินดังนั้น จึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่า ท่านอยากจะฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้า สัตว์ประหลาดตอบ แม่นกถามว่าท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะ ถ้าร้องเพลงที่เกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจข้า ข้าจะไม่จับเจ้าและลูกๆของเจ้ากินเป็นอาหาร สัตว์ประหลาดให้สัญญา แม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกมาร่วมประกวดร้องเพลง ลูกนกร้องเพลงเป็นตัวแรก จุกรูจุกรู นกร้องเพลงเพราะ ฟังเสียงเสนาะ เกาะบนกิ่งไม้ให้คนชื่นชม อารมณ์สดใส จุกรู จุกรู ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สอง อบอบอบ กบน้อยในสระ กระโดดไปมา หาจับแมลง ที่แย่งทำร้าย ใบไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนา อบอบอบ ลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไป จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด มดตัวน้อยตัวนิด มีจิตเบิกบาน ร่วมแรงร่วมใจขนถ่ายอาหาร เก็บไว้ได้นาน ทำงานขมีขมัน จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด ผึ้งร้องเพลงว่า หึ่งหึ่งหึ่ง ผึ้งน้อยบินไปมา เสาะหาอาหาร เสาะหาเกสร ร่อนลงคลุกเคล้าเอามาทำน้ำหวาน อาหารชูกำลัง หึ่งหึ่งหึ่ง หิ่งห้อยบินมาทันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้าย วอย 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 ยามเดือนเคลื่อนคล้อย หิ่งห้อยส่องแสงระยิบระยับ หิ่งห้อยส่องแสงระยับระยิบ กระพริบลิบหรี่ โลกนี้สวยงามเมื่อยามค่ำคืน วอย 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 เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวด สัตว์แต่ละตัวใจเต้นระทึก กลัวจะถูกจับกินเป็นอาหาร ต่างพากันเงียบกริบ ฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาด ข้าขอบอกเจ้าทั้งหลายว่า ข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหมดแล้ว แม้เจ้าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ ทำให้ป่านี้มีชีวิตชีวา ทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้แก่โลกนี้ ดังนั้น ข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินอีกแล้ว ขอให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิด ข้าจะเปลี่ยนใจไปกินใบไม้และผลไม้แทน สัตว์ทั้งหลายดีใจและขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตน ต่างร้องเสียงดังสนั่น ชัยโย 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 ปองใจสะดุ้งตื่น บทอ่านเสริม ป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นป่าที่มีต้นไม้ไม่ผลัดใบอยู่ตามชายฝั่งทะเล บริเวณปากแม่น้ำ ปากอ่าว ทะเลสาบ และเกาะ มีดินเป็นเลน เพราะเป็นบริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึง พบมากในแถบเขตร้อน เช่นแถบเอเชีย ป่าชายเลนในประเทศไทยอยู่แถบฝั่งทะเลภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก พันไม้ที่สำคัญในป่าชายเลน เช่น โกงกาง ลำพู แสม และอื่นๆ ส่วนสัตว์ที่มีมาก เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา งู ลิง นก และอื่นๆ ประโยชน์ที่สำคัญของป่าชายเลน หนึ่ง เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ พวกเศษไม้ใบไม้ที่ร่วงลงมาจะย่อยสลายเป็นอาหารของสัตว์เล็ก เช่น หอย ปู ส่วนสัตว์น้ำที่ใหญ่กว่าก็มาคอยจับสัตว์เล็กๆเหล่านี้กินเป็นอาหารอีกทอดหนึ่ง สอง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน จึงเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อน เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา และสัตว์น้ำอื่นๆ สาม เป็นที่กำบังลดความรุนแรงของคลื่นลม ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่ง มิให้เกิดความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ป่าชายเลน สี่ ช่วยกรองของเสีย เช่น ขยะ ไม่ให้ไหลลงสู่ทะเล อันอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ จะเห็นได้ว่าป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อเรามาก เราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้มิให้เสื่อมโทรม